สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยากจะพาทุกท่านมากราบขอพรหลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม กันที่วัดสะพานสูงกันนะครับ เราเคยพาทุกท่านมากราบท่านแล้ว เมื่อหลายปีก่อน ใกล้สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราขอมากราบขอพรหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามกันอีกสักครั้งนะครับ วัดสะพานสูงหรือที่รู้จักกันในชื่อเก่าว่า วัดสว่างอารมณ์ อยู่ภายในพื้นที่ของตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ซึ่งถือได้ว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงในด้านวัตถุมงคลอย่างมาก โดยเฉพาะพระเครื่องและตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามที่มีชื่อเสียงอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นพระปิดตาและตะกรุดมหาโสรสมงคลที่หาชมได้ยากมากในปัจจุบันนี้ ผมขอเล่าที่มาที่ไปของวัดสะพานสูงให้ทุกท่านได้รับฟังกันก่อนนะครับ วัดสะพานสูงหรือวัดสว่างอารมณ์เป็นวัดที่สร้างมาเมื่อครั้งกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น แล้วผมก็ขอพูดถึงเรื่องราวประวัติย่อๆของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม ให้ทุกท่านได้รับฟังกันก่อนนะครับ หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามท่านเป็นชาวบ้านย่านข้างๆวัดทองคุ้มครองพระอุดม เช่นกัน พอท่านอายุ ยี่สิบสอง ปีก็อุปสมบทแล้วก็ศึกษาพระธรรมวินัยและด้านวิชากรรมฐานจนรู้ถึงแก่นจิตใจมั่นคงในสมาธิกรรมฐาน ต่อมาหลวงปู่ก็รับตำแหน่งเจ้าอาวาส สมัยนั้นชื่อวัดสว่างอารมณ์ เมื่อหลวงปู่เอี่ยมเป็นเจ้าอาวาสแล้ว ท่านก็ได้จัดสร้างวัตถุมงคล เช่น พระปิดตาและตะกรุดเป็นต้น เพื่อให้ญาติโยมร่วมกันทำบุญ นำปัจจัยมาจัดสร้างเสนาสนะโดยเฉพาะอุโบสถและศาลาการเปรียญ แล้วต่อมาท่านก็ออกธุดงค์เพื่อแสวงหาสัจธรรม การฝึกสมาธิ จิตใจไม่วอกแวกอยู่รูปเดี่ยวในป่าเขา แล้วธุดงค์เข้าเขตประเทศเขมรหรือกัมพูชา ได้พบกันกับชีปะขาวคนหนึ่ง เป็นชาวเขมร ก็เรียนวิชาอาคมจากชีปะขาว จนกระทั่งลืมกับวัดสว่างอารมณ์นับสิบกว่าปี ส่วนทางวัดสว่างอารมณ์ พอญาติโยมหารือกันแล้ว คิดว่าหลวงปู่เอี่ยมคงมรณภาพแล้ว จึงร่วมกันประกอบพิธีทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ แต่เมื่อหลวงปู่เอี่ยมท่านนั่งสมาธิก็รู้ด้วยญาณทิพย์ของท่าน จึงธุดงค์กลับมาวัดสว่างอารมณ์ แต่ครั้งนั้นมีเรื่องราวเล่าขานกันว่าหลวงปู่เอี่ยมมีหนวดเครายาว เส้นผมก็ยาวเหยียดคล้ายๆฤาษีบำเพ็ญเพียร เมื่อหลวงปู่เอี่ยมท่านธุดงค์กลับมา ปรากฏว่าสัตว์ป่าตามมาส่งท่านถึงวัด เช่น เสือ หมี และงูจงอางเป็นต้น และแล้วหลวงปู่เอี่ยมท่านก็จำพรรษาอยู่วัดสว่างอารมณ์ด้วยความสันโดษ มักน้อย พูดน้อย แต่วาจาศักดิ์สิทธิ์ มีเมตตาธรรมสูง ช่วยเหลือญาติโยมทุกคน เมื่อเกิดทุกข์จนถึงวาระสุดท้ายมรณะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า สิริอายุ แปดสิบ ปี แล้วหลวงปู่กิ่นท่านรับตำแหน่งเจ้าอาวาสต่อมาแล้วจัดสร้างรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมประดิษฐานหน้าอุโบสถถึงทุกวันนี้ และหลวงปู่กิ่น ได้จัดสร้างสะพานข้ามคลองพระอุดมเพื่อการสัญจรไปมาของญาติโยมทั้งหลายในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้งนั้นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชเสด็จตรวจราชการตามคณะสงฆ์ณวัดสว่างอารมณ์ทรงเห็นความสำคัญของสะพานข้ามคลองพระอุดม รูปทรงดูสูงจึงทรงเปลี่ยนชื่อวัดสว่างอารมณ์เป็นวัดสะพานสูงนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา อย่างไรก็ตามก่อนที่หลวงปู่เอี่ยมจะมรณภาพด้วยโรคชรา นายหุ่นแจ้งมา ซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดคอยอยู่ปฏิบัติท่านหลวงปู่เอี่ยมได้ขอร้องท่านว่า ท่านอาจารย์มีอาการเต็มที่แล้วถ้าท่านมีอะไรก็กรุณาได้สั่งและให้ศิษย์เป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งท่านหลวงปู่เอี่ยมก็ตอบว่า เมื่อมีเหตุทุกข์สุขอันใดให้นึกถึงและเอ่ยชื่อฉันก็แล้วกัน เราเดินมาทางด้านวิหารร้อยปี เพื่อมากราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สมัยกรุงศรีอยุธยากันนะครับ ติดกับวิหารร้อยปี ก็จะเป็นที่ประดิษฐาน รูปหล่อหลวงพ่อกลิ่นกับหลวงพ่อทองสุขนะครับ เราเข้ามากราบหลวงพ่อกลิ่นกับหลวงพ่อทองสุขกันนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือ องค์พระเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับ สวดมนต์รอบองค์พระเจดีย์สามรอบตั้งใจตั้งจิตให้มั่นคง เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ ส่วนภายในองค์พระเจดีย์จะมีรูปวาดเหล่านางฟ้าเทวดา และนรกสวรรค์ไว้ภายในชั้นบนสุดขององค์พระเจดีย์ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ส่วนด้านหลังของวัดนั้นก็จะมีเจ้าแม่ตะเคียน และเราก็ไม่ลืมที่จะแวะมาให้อาหารป่าทำบุญทำทานกันนะครับ และใครไม่มีที่ไปทำบุญในวันหยุด ผมขอแนะนำวัดสะพานสูง มากราบหลวงปู่เอี่ยม ปฐมนามกันได้ที่วัดสะพานสูงนะครับ ผมขอตัวไปทำบุญถวายสังฆทานก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เจ้าที่เจ้าทาง เจ้ากรรมนายเวร ตลอดกาลและนานเทอญ